มาครับกับบรรยากาศนาบ่าวพันธุ์ครับมื้อนี้ วันนี้ได้เมนูมา
ในลงไงลงยาวจักหน่อยอยู่เด้
เอาเลยครับเอาเลย
หาบ้านจักสองสามบาท ทำยา
อันนี้หนวดหมึกครับนี่ เอามาสู่ หมู่สู่พวกกินครับ ไว้ต่ำเอานะมื้อนี้
โอ้มันแสดง เอานี่โดนเติบนึงเลย
เห็นปะ
เพราะว่ามันใกล้สิเบิดแล้วทำนี่ร่วนมัน แล้วมันก็เบิดหลายเติบแล้วไก่เครื่องแล้ว
นี่ครับ
เอาง่ายๆได้ปิดในไฟนี่คือนี่นะ บ่ม่อนหลาย เดี๋ยวยากกับบ่ม่อนหลายมันยังเหลือส่วนอยู่จักหน่อย
เดี๋ยวการทำมาหากินครับ
เป็นส่วนหลาย
บรรยากาศ
ส่วนหนึ่งส่วนเนาะ
สุดยอดครับ ยามแลงครับ กำลังดังไฟครับช่วงนี้
ป่าย่าง
ในการเนี่ย
มันมาแล้ว อันนี้มันได้วาดลบแค่หนึ่งบ่ถือกันนะแค่สอง
ครับลงตึกแห่พร้อมครับเมื่อนี้ พันไปเบิ่งปากม่วงครับ ตอนนี้ มันซ่อนเนาะ มันหลบแน่แล้ว
แหมันแหกี้ห่วย อันนี้ทำไมงูท่านมันเด้อ แหแค่กี้
น้องมาพันครับ บรรยากาศครับ สุดยอด แต่ว่ากลางไม่มีอย่างตัวนี้
โอ้ปากมันจำอยู่เนาะจังหน่อยน้ำกันแห้ง
<laughs> เพียงอย่างตัวนี้ เอายาวเบิ่งกันนะ พี่บ่อนอยู่พี่ ทั้งบัวพี่ เทิน มันน่าจมบ่
มันบ่คือแหห่างเนี่ย อันนี้มันไปขั้นไปไหนกับลูกมันอยากบอก ดีแต่น้ำตื้นเท่านี้นี่ พอดี
พอพันไปเบิ้งสวนม่วงครับตอนนี้ พวกครับสวนม่วงทางคน นี่เขาจะเอาสายบัวมากินกับผมครับนี่ สายบัวครับ นี่ ถ้ารอรับชมกันเลยครับ มาครับไปต้มน้ำไว้แล้วครับอันนี้สู้ ต้มน้ำไว้แล้วครับ เจอเพื่อนเริ่มครับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับ
ครัวกลางทงนี่แหละครับเมื่อนี้
ครัวกลางทุ่งนี้แล้วครับ
นายอันทั่วเพิ่นมีแนวแซ่บๆมาฝากครับเมื่อนี้
แมน
ได้เป็นเจ้ารูปครับอยู่นี่
<laughs>
<laughs> เจ้ารูปเพชรในอยู่ในกินเพิ่นได้ยังหนวดปลาหมึกบ่ครับ เป็นหนวดปลาหมึกมากครับผม
หนวดปลาหมึกครับนี่
โอ้ยอยู่ไฮอยู่หน้าเพิ่นก็ถือแนวของมาฝากเลยครับเนี่ย ดีครับ โอ้นี่ครับเป็นหนวด
เป็นหนวดนะครับ
นี่ครับหนวด จะ
มาครับนี่ ใส่ไปเลย
ไม่ต้องลวกด่วนครับผม
แมนพอแล้วเฮ้ยออกมา
แช่ดาบไปบ่ แช่ดาบไปเริ่มมันโดดแล้ว
แล้วเพราะอะไรมันดำเดือดเดือด ลวกเล็กน้อยครับผม
เลือกลวกโดนที่หดไว้
มันละ
แล้วเขาว่ามันถือว่าแสบมันถือว่ารสชาตินะ ซีบังก่อน
เอาลงด้วยก็ได้
แล้วแต่โอ้ย
ปานนั่นบ่อยู่นี่โอ้ยเห็นมาไก่มันสุก
โอ้ยยังไงเลยเพื่อน <laughs> น้ำยังไงนี่โอ้
โอ้แต่
หาแต่น้ำว่าไป
ได้กินสดเลยครับ อร่อย
แม่นอยู่นะ มือจุ่มลงกับบ่ห่อนไป
แล้ว
จะให้มันหดจังหน่อยเนี่ย
เนี่ย
มันฟดอยู่ไงเมื่อกี้นี่
ควมน้ำบักเย็นนี่หั่น
แม่นหนึ่งเนี่ยท่านห่อน
ปลาหมึกกันไหมน้ำปลาหมึกมันเย็น
แม่นกันลงไป
แม่นอยู่หรอก น้ำในปลาหมึกมันเย็นอยู่
มันตะละลายเนาะ
เอาได้การนี่เลยเนาะซื้อมาจากไสนี่อยู่แซ่บ
ตลาดเพื่อนมื้อนี้ตลาดเด้
ก็ซอยมาเลยบ่
เฮาไว้ซื้อกุ้งมาให้โตอยู่โตยันว่าบ่กินอีกกุ้งไฟอันเฮาเลยบ่ซื้อ
โอ้เดี๋ยวมันจะแซ่บเกินไปครับกินบ่อยไรก็เลย
แมน
ช่วงนี้บ่อึดบ่อยากเลยครับ กุ้งฝอย
แมนกุ้งงามโพดมื้อนี้งามอีหลีกุ้งมื้อนี้ งามคัก
นี่แล้วอมกุ้งอยู่หนองเฮาจังหวาน
แมนอยู่ใส่ไว้กินให้
นุ่มของเจ้าของ
แมนแมน อ่ะยกออกครับบัดนี้ ฮ้อนบ่บัดนี้ฮ้อนบ่
หมดอยู่ตัว
เปียงน้ำออกเลยเพื่อน เปียงน้ำออกก่อนเลยมันสิหดไปนะ
เดี๋ยวเด้อ
นั่นบัวบัวเพื่อน ดอกบัวไม่ให้นั่น
เดี๋ยวนะจ๊ะ
นี่ครับ เอาต้องเทน้ำออกครับ ปลาเฮาก็มีมื้อนี้ ปิ้งปลา
พุ่มลงตึกแหเมื่อกี้นี่ครับ ได้การอยู่เว้ย ปลากำลังตัวใหญ่เลย ใกล้ถึงฤดูแล้วครับ เดือนมีนาแล้ว หน้าแล้งแล้วครับ
น้องตัวที่ม่มไว้แล้ว มันแห้งเขาแห้งเขาแล้ว
โอ้ ได้การ ได้การ
นี่ สีงามบ่น้องเพื่อน หยาบบ่ ซิมเบิ่งกันนะ เปิดก่อนเลย ซิมเบิ่งกันมันหยาบบ่ ถ้ามันหยาบมันสิฟักเด้
พอดีครับ
พอดีบ่เฮ้ย
พอดี พอดี
ปลาแดกตัวอยู่ใส่ปะ โอ้ เฮ็ดแจ่ว อันนี้เอาบ่ แล้วน้าห้องก็มาอยู่ แล้วแต่ตัว
เราสิเฮ็ดอันนี้ได้ปะ
เฮ็ดจั่งใด
ราดเลยไหม
แล้วแต่เพื่อน
จิ้มราด โอเค โอเค
เออ โอเค แล้วแต่เพื่อน
ราดครับ ราด เดี๋ยวจะราด เหมือนยำเลยแหละ
เหมือนยำ รอติดตามเบิ่งครับ
ครับผม เดี๋ยวเตรียมของก่อน
เตรียมของ <laughs> ย่างปลาพร้อมครับ
นี่นะครับ มันจะอ่อนตัวปลาบ่
โอ้
พอดีก้อยได้ซ้ำนี่
แม่นงาม
พอดีอิ่มเลยนะครับนี่
ปลางาม ใส่เกลือลงไปครับ สุดยอด โคโล โคโล
นี่นะครับ ยันอยากก้อยกับมาเลยครับช่วงนี้
แม่น
เอาแต่ก้อยอยู่เด้
กินเป็นตัวนะ แซ่บ ถ้ามีคนพากินเขากินอยู่เด้ เฮ็ดแจ่วดีคือยังเขาไหม
เดี๋ยวก็จะทุบก็ก่อนเด้
ต้องทุบแล้วกินเป็นตัว
ทุบ ทุบจะก้อยนะ
เออ
ทุบเห็นแตกหน่อย โอ้ เนี่ยครับ ใครสนใจถ่านบ่าวภูมินะครับเด้อ
แม่น
นี่ครับ ถ่านสอบละ 160 บาทครับ
แม่น
นี่เป็นก้อนดีขนาดเลย โอ้ย นี่ครับ
โอ้ย น้อยๆก็ได้ แต่แม่นเพิ่น
โอ้ ข้าก็เคยหลายรถมันสิไหม้เลยเว้ย
อย่าได้ไหม้ก่อนนะเฮ้ย
ถ่านแห้งหุ้งกันนี่ ไผมีร้านเนื้อย่างเนื้อหยังครับผม
มาเลยครับ
สั่งได้ครับ
ของดีเจภูมิ นี่ปลากระสุกพอดีครับ
นี่ครับ
ข้าวเดียวหนึ่ง
ข้าวเดียวเนี่ยครับ ถ่านบ่าวภูมิ
ตาขาวแล้วเฮ้ย
หุ้งคักหุ้งหลี สำหรับเนื้อย่างนั่นแหละครับนี่
นั่น
โอ้ ได้การ ได้การ ได้ยักเจ็ดแปดตัวได้การเลย ปลาตัวซ้ำ
แม่น
ปลาคุยลามเนี่ยนี่ครับ
ปลาคุยลามบ่เฮ้ย
ก้อยได้การ ได้ปลาคุยลามนี่ โอ้ ได้การ ได้การครับ
นี่แหละครับ อยู่นาบ่าวพันธุ์ครับ หากินได้ง่ายครับ ถ้าบ่ขี้คร้าน อยู่เนาะ
พอดี พอดี นี่แหละ จักหน่อยอยากไปกินก้อยปลาครับ ได้เลย
มาเลย
น้ำกำลัง
น้ำกำลังบก
ครับ แม่น
ว่าสั่นไปตายก่อน
บ่ถึงยามน้ำมามันสิไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
ถ้ารอติดตามมันครับ ครับ บ่าวพันธุ์ตำแล้ว
มื้อนี้สิยำ โอ้ย น้ำจิ้มราดครับผม
น้ำจิ้มราด
แล้วก็ใส่สายบัวนำพร้อมครับ
ใส่สายบัวพร้อม
ลอง
มดแดงบ่
สูตรใหม่
บ่ บ่ สูตรใหม่ครับสูตรใหม่
บ่หุงกับเก่าจักหน่อย
หงอยู่ในการ
แต่ว่าแผงอันแผงของข่อยมันยาวกว่านี้
<coughs> เอา
มันหุงกว่านี้อยู่
เฮ้ยพี่นะ เอาไปเถอะ นี่อยากได้ยังสิ
เอาอยากได้จังซั่นเหมือนกัน ก็เอาขึ้นได้ใส่หลังคาเดี๋ยว
เอามัดผมได้เลย
มา
ทักทาย
มาครับบัดนี้
แผงขายยังไง
มึงหัน
แต่ว่ายามสิกินยังออกมา
หมอลำหน้าแดงครับมึงหันนี่เปลี่ยนใหม่
โอ้ย ดูไม่ดีเลย
ดูไม่ดีเลย
โอ้คือหวานดีเลยว่ะ
โอ้แซ่บครับแซ่บแซ่บ
เอาไหม
ครับ ใส่สายบัวผมด้วยครับเนี่ย
ปลาแดกตัวกูมีบ่บ่ใส่ปลาแดกบ่
บ่
บ่ต้องใส่ เดี๋ยวยาวกันเลยเฮามื้อนี้
เขายังไม่กิน
เนี่ยได้หยังเนาะทางพี่
โอ้มีหอดชมพู่ หอดผลไม้แม่
เอา
คุณที่รักเพิ่นคือ
โอ้
เมียเพิ่นก็แต่ง
บำรุงบำรุงบำรุงเฮ้ย โอ้บำรุง
บำรุงคักแต่ว่า
บำรุงไว้นอนเฮือนเนาะบำรุงไว้นอนเฮือนนี่บำรุงก็ได้
แต่ว่ามื้อนอนเฮียนบ่ อ้อมเจ็ดน้อย
ลองเกียดน้อย
ส้มเจือด
เพิ่นมา เฮ็ดเตากับเตาถ่านครับเพิ่นเลยบ่ได้ไปนอนน้ำลูกน้ำเมียเด้เพิ่นเอาถ่านก่อนครับช่วงนี้
คนเอาถ่าน
เพิ่นบ่เอาถ่าน
<laughs> คนเอาถ่านก็เป็นคนเอาถ่านตัวนี้ สุดยอดเลยครับ
เพิ่นเอาถ่าน
ข่อยก็มีเตาถ่านอีกเตาหนึงเด้อ
ในเก่าเพิ่น
เฮียนข่อยก็มีข่อยยังบ่ทันเปิดซื่อๆเด้อยู่เฮียนข่อย
เอาเตาอยู่พี่ก่อน
เปิดเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นบ่
เตานั้นไว้สำรอง ตัวอันเผายากอยู่ในบ้าน
เบิ่งผมนะเห็นผมบ่ เบิ่งกล้องไหมครับ เอาถูก
โอ้ยสัตว์ซะให้คัก
ครับ ไอ้มานั่งพี่บัดมานั่งกินน้ำกันพี่บัดนี่ โอ้ยมันแม่นบ่เนาะไปเนาะ
เอ้ยนี่นะมักกันนี่นะนี่ครับคุณที่รักคุณเมียสุดที่เลือเพิ่น แต่งห่อเขาให้มี
นี่
เขาเรียกอะไรเนี่ย องุ่นใช่ไหม
แม่น
องุ่นเลือด
เอาพี่ว่าจะได้คลุกเข้ากันอยู่
เอากันบ่ เดี๋ยวหาเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวหาแนวสวยมาใส่กัน กับเตรียมก่อนไหม
ครับครัวกลางทุ่ง บรรยากาศ กลางทุ่งแล้วบ้านๆแบบ
บ่ต้องหาวมื้อนี้
แบบง่ายๆแหละ
เนาะบ่มีหนาวมื้อนี้ สบายเลย
เริ่มร้อนแล้วครับ
บ่หนาวยุ่นแล้วแต่ว่าหมา <laughs> ยุ่งแล้วสิเมียนคน
แม่นบ่
เจ้า อัน
เขาเป็นหยังดอกเก็ดหมื่นก็ตายดอกยุ่ง
เฮ้ยเจ็ดมื้อก็เจ็ดมื้อรถไข่เลือดออกกระหม่องเลยเดี๋ยว
เพราะว่าตัวเรา
แต่ว่านอนบ่หลับเด้เตี้ย นอนบ่หลับอีหลีเด้ยุ่งตอมหู
มีน้ำเลย
ซอสย่าง น้ำกระเทียมดองให้หน่อยหลังรถในกระตานั่นแหละ สองกระตานั่นแหละ กระตาเหลียงหมดเลยคือ
เอาอะไรให้ยองใส่ข้างในให้ เอ้ย จะเรียบขาวไอ้ยองใส่ข้างใน
มันเป็นนัวครับผม
ล้างเล็บหรือเปล่า
อันบ่ท่วงก็สิย่องหลายกว่าเด้อ มันนัวนี่แหละสูตรผมก็เลย ว้าคือแซ่บแท้อยู่แล้ว ว่าสิบ่เสลืออยู่ <laughs> นะครับผงนัวมาที่นี่ อาจจะมืดแน่นอนเลยครับเด้อ
ใส่รถ มันจะมาเห็นน้ำ
ผมแบบผมจะรถอยู่หลังเบาะแน่น่ะ
เอาอีกสักก่อน
ผงชูรสเบิดแนวเลยบ่แซ่บเลยนี่
เว้ยบ่ให้เบิดเด้
เว้ยขายไปเลยนี่
แนวแซ่บ
แนวแซ่บนี่
ซื้อมา ถุงละ20-30 บาทครับ
อ๋อมากับฮอนพ่อมาพี่น้องเอ้ย
อยู่หลังเบาะคนขับล่ะ มีถุง
น้ำกระเทียมบอกว่าน้ำสาไป
บ่สะไหนมันอยู่ หลังรถตลอดเนาะมันถือความร้อน ไม่ไก่เด้อบาทจะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นี่เด้มาสิอึด นี่ครับมาสิอึด <laughs> ผมซื้อไว้ประจำครับผมเพราะว่าไปกินข้าวปลาตลอดนะครับรสดีน้ำปลาผงชูรส ซื้อแน่แต่แนวนี้แหละครับ
เดี๋ยวเมนูวันเสาร์อาทิตย์
เรื่องจืด
เมนูวันเสาร์อาทิตย์นี่เดี๋ยวเทศอาหารในเมืองเลย
โอ้ว่าสิพาไปหาปูเลยไปอยู่
ปูยัง
ปู หน้าปูนี่เขาอีกแล้ว
โอ้ไป
ปูหน้ามายังไงอยู่อีก
ใส่พาไปเอา
ก็เกี่ยวได้วะ
เอาไปไต่น้ำห้องนะไปยังเมื่อคืนเนี่ยไต่ออกยังเมื่อคืนเนี่ย
ไม่ใส่มือ
อยู่ทางบรรดาดบ้านลิดปุ่น
บอกไปอีกละ
เอาบ้านหน้าอัน
ไป
เขาจะเคยเห็นนี่เลยเว้ย
ไม่นะ
ย่านนี้มีปูไหม
แม่มัน
เขาจะเลี้ยงไง
เอาเป็นสอบก็ได้ท่าน
โอ้ว้า
โอ้กับพ่อไปอยู่นะ
เบาละ หลายเกินไป
เอาเครื่องสอบเนาะ
ด้านตรงไป
ว้าเอาจากถุงปุ๋ย <laughs>
ว่าเอาจากสอบปานนี่
ปูเหี่ยววะ คือจี แต่ว่ามันมีน้ำตลอดเลยเนาะ
ครับ
เขาเรียกปูอะไรปูตัวใหญ่ตัวดำ
คลุกเข้าให้เข้ากันครับบัดนี้
ๆซีมันเลยครับ
เอียง น้ำมาพอ แซ่บไหม
เอาอาหารแรง เขาเก็บมา
โอ้
นี่
คักอยู่คักอยู่
อาหารเจ๊กตัวนี้
พันเฮ็ดเอา
ไม่ไก่เลย
บ่อาหารเจ๊กตัวนี้
มาเบิ่งไก่เด้อ น่ะ
โอ้สุดน้ำลายไหลเลย
หอมเลยได้ เด็ดผักเลย
เริ่ม
หอม
เริ่มอยากเขาแล้ว
เอาเลยครับ
เลยคิดกิน
เดี๋ยวให้บ่าวพันธุ์คลุกเข้าเข้ากันก่อน
นะครับมา ดูใกล้ๆเลย โอ้
แล้วยังอีก
เอาพุ่มหมด ลงไป ยังก่อน
เอา
ไปในหนองตัวเสียบัว
เดี๋ยวบ่แล้วป่ามาใส่อีก
ที่เด็ด
ไปอีกผักหอมกำลังบ่ผักหอมกำลังหลายนะครับก้อยปลา
โอ้ยหน่วยซาจังปล่อยมัน
แม่นอยู่
เดี๋ยวกักแล้วสิไปเลียลงให้น้องเถอะเว้ยอาบน้ำล่ะ
นี่สูตรบ่าวพันธุ์นะครับนี่
ยำ
แหมมันหวานดีก็มาก็เด้อ
นี่หอดบ่รับก่อนสิ่งครับผม เต้ย
โอ้ยกระโพดโพดเด้ขนาดเจ้าของอยู่
นะครับผม
นี่
ครับ
โอ้ น้ำลายไหลเลย
ครับรายการอยู่ครับ
ก้อยข้างต้นก้อยปลาหมึก
ก้อยปลาหมึกเลย
แม่ปีมาใส่นี่ ปาดก็นี่ยังไง
อะไรครับ
ปีมาใส่
ผมว่ากับบัวก็ฝาดแล้วลองซิมเบิ่งกันเลยครับแม่นบัวก็ฝาดอยู่จังหน่อย
เห็นบ่าวภูมิซิมครับผมจะเป็นอร่อย
บ่าวภูมิซิม
แม่นบ่เนาะ
นี่ครับบ่าวภูมิซิม
เอาสายบัวพร้อมอยู่บ่
เอาแล้วแต่ครับเอาเลยครับ ขาดยังครับบอกมาเลย
ปลาหรือเปล่า
น้ำปลาปะ
แมน
เออน้ำปลามาเออ
เดี๋ยวเกลือดีกว่า
นี่ได้เกียร์
ตั้งเลยครับตั้งเลย
โอ้
หลายแต่ว่า
ได้ไห้พร้อมตัวนี้
ป๊าดปักพริกเข้ามา
ต้องเฝ้ากินเด้
เออเป็นไง
เพราะว่ามันใส่เกียร์เดี๋ยวมันใส่เกียร์หลายโพด ต้องเฝ้ากินเกียร์สีละลาย
ครับก้อยมึกครับผมใส่สายบัวครับผมเอาไปเอามา
ก้อยหมึก
คนละรสชาติไหม
เท
กับสายบัว
เทครับ เบิ่ม
ยำใส่กันเบิ่งแล้วมียังบ่ที่ไหลลงก็จังงั้น
โอ้ ครับบ่ครับ
ได้การได้การ
ในการในการ
เอาแก้วมาใส่ในสีได้การอยู่คือก้อยหอยเลย
<laughs> ออกจากไฟเลยครับ
เดี๋ยวจ้ะ
ครับยาวครับบัดนี้
เอิ้นมากินข้าวแม่
มาล้างมือแล้ว
<laughs>
ปลาเผา
เงือแต่มันมึงเมียมัน
นี่
แล้วน้ำก้นห้องเอาหอนเวกๆอยู่เนาะ
นอนถ่ายอยู่บ้านเด้อ
จ้า
บ้านไหนอยู่นี่
ละบ้านออส
โอ้ยวันอยู่บ้านนี่ใกล้ๆนี่
มาครับบัดนี้ กับแก้มเด้ จากได้เพื่อน
คักอยู่
เปิดทิปเขา
เอาที่ตัวได้ป่ะ
ทิปเขาใส่ถุงเลย
เอาลองเบิ่งนะให้ แต่ต้องให้บ่าวพันธุ์ ซิมก่อนครับ
ให้ผู้เพิ่นเฮ็ดซิม รายการอยู่ฝีมือเพิ่น
นี่ครับมีสายบัวพร้อม เดินพร้อมได้กันอยู่
โอ้แต่ว่าเผ็ดสามารถ
บ่เป็นจังไดพวกพี่พ่อมาบักลายเนาะ
โอ้ยเจ้าบาท
โอ้ยใส่15 บาทไป
โอ้เผ็ดครับ
ถ้าไม่จัดไม่อร่อยเด้อ
มันกัดรัดข้าวเนาะ
เอาเลยครับบะเฮิม
เอาไหมเขาถ่ายไหมเขาจะถ่าย เอาเลยครับกินเลยครับกินเลย
โอ้ยบ่ได้เก็บแกงมาแล้วเนาะ
เอาเลยว่า ห่อเลยตัว
เขาก่อนเลยโอ้ห่อน้ำมันเป็นหรอก
เดี๋ยวมันเพิ่นหัดเดี๋ยวเทศ อาหารในเมืองสู่กิน กินข้าวเจ้าเป็นกันไหม
ว่าแบบมันหนึ่งใส่หม้อมันดำเนี่ย
ได้ไหม
หืมกว่านะเรื่องหนึ่งหลายถอยเลย
นะครับลองซิม ฝีมือเพื่อนก่อน
หนึ่งใส่หม้อมันดำ
โอ้ยหืมให้ดอกหันกินหนึ่ง
นี่ครับ
โอ้โห
ลุย เอาไหนก็ได้
เฮ็ดดียอมรับ
แกบ่ถึงยาเลย
กลับผักไป
โอ้ย
เบื่อ
วันเบิดนานโดนเฮ้ยผมปิกเลย
โอ้ยังอยู่ได้ล่ะ
เจ้าหวานกันเยอะครับนี่อ่ะ
โอ้ยมาหลายในอยู่นี่ครับในยังหลายอยู่ด้วยนี่
อ๋อ
มันเผ็ดน้ำมันกระเทียม
จะบอกเฮ้ย
กระเทียมเจ้ากินมากิน
คือพวกเขาก็บ่ใส่พริกหรอกผมใส่กระเทียมเผ็ด
เอามันแสบมันแสบลิ้นย้อนอันนี้ได้ล่ะ
เอาถ้าขี้มูกแตกเลยวะ
ว่าหัน
ไม่เห็นยังไหมพี่เว้ย
หันขี้มูกว่าไหลเห็นบ่ บ่แม่นครับผมกินยังกันเลย
แบบสุดยอดเลย ขาน้ำตาลแล้วเพื่อน
โอ้ โอ้เพิ่นหัวก็ยัง ปลาเผาบุญตัวนี้
เอาเลย
โอ้
นี่
กระปุ่นมีบ่มีเด้
ไปไหน
ยังมีกระปุ่นใส่
เนี่ยบอกเลยเนี่ยขอได้ไหม เออเห็นอยู่
โอ้ยก็มีแต่สายบัวโพด มันก็บ่เข้ากันในคอยอยู่นี่ บ่เป็นบ่เข้ากันเนาะกับสายบัวนี่เนาะสายบัวมันจืดเนาะ
แม่นนะครับ
มันต้องตำครับ
ต้องทุบให้มันแตก แม่นบ่